สวัสดีครับ คุณกำลังชม SleepNorth Channel
<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับ พบกับผมเหมือนเดิม SleepNorth มาแล้ว
You vicious little bitch.
Fuck you. เมื่อก่อนคริสไม่ค่อยเข้าตา แต่เข้าหน้าเลยไอ้สัส มันใช่ที่ไหน มันหมายถึงไม่ค่อยดังต่างหากก่อนที่ณปัจจุบันนี้เนี่ย กลายเป็นคนดังเดินแอคได้เลยบ่เฮ้ย กูเนี่ยกัปตันอเมริกานะเว้ยเฮ้ย และในปี สองพันเก้า นะครับ Chris Evans ไปออดิชั่นหนังเรื่องหนึ่งละกันนะครับ ที่มีชื่อว่า Observe and Report
I don't like it.
ตรงนี้นี่เองนะครับ มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมมหาวิบัติ อุทานเรียกเฮียทั้งสวนก็ไม่พอ กูบอกเลย ซึ่งในณตอนนั้นน่ะ Chris Evans น่ะตื่นเต้นจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เก็บทรงไม่อยู่ที่เราร้องกันน่ะแบบนั้นเลย Chris Evans น่ะเล่าว่าเขาเดินไปห้องห้องหนึ่งและห้องนั้นน่ะมันมีทั้งผู้กำกับเอยผู้อำนวยการสร้างอุ้ยเต็มไปหมดอีลุงตุงหนังเยอะแยะไปหมดอย่างกับงานพบเครือญาติยังไงอย่างนั้นน่ะ แล้วจู่ๆในหัวของ Chris Evans ณตอนนั้นน่ะก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีความคิดแวบหนึ่งมาว่า กูไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้วได้โปรด พอเริ่มออดิชั่นเท่านั้นแหละพูดได้อยู่สามประโยค และหลังจากนั้นนะครับ Chris Evans น่ะก็ตัวเปียกโชก หน้าแดงก่ำตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า โอ้โห ชัดแล้วล่ะเพื่อน
Attaboy. That's not why I did it.
พอไปถึงครึ่งทางน่ะ Chris Evans ก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย กูพอแล้วล่ะ มันไม่ได้จริงๆ แล้วก็รีบวิ่งแจ้นบึงรถกลับบ้านเลย และหลังจากนั้นนะครับ Chris Evans น่ะก็รวบรวมสติให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า เฮ้ย กูเป็นอะไร เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเขามีแต่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่นี่เป็นทุกโรคนี่โคตรประเสริฐเลยไอ้เหี้ย แล้ว Chris Evans ก็กลับไปใหม่ เริ่มใหม่ แต่ยังไงก็ตาม แม่งก็เข้าอีรอบเดิม เป็นรอบที่สอง ซึ่งมันก็ยังดีตรงที่ทางทีมงานก็ยังไม่ตัดสิทธิ์ Chris Evans ไปโดยทันทีทันใด เพราะเนื่องจากเขาก็ยังงงว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้น เพราะไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ทางทีมงานก็บอกว่าเออมึงกลับบ้านไปนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะ อีก สองสาม วันนะค่อยกลับมาใหม่ก็ได้ อันนี้คือให้โอกาสแบบโคตรพ่อโคตรแม่แล้วนะ แต่เชื่อเถอะผลปรากฏว่ารอบสามคนไม่ใช่ทำเหี้ยอะไรแม่งก็ไม่ใช่ จน Chris Evans ทนไม่ไหว บอกกับทีมงานเลยว่า เออคุณครับผมขอโทษจริงๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับผม เป็นอะไรกูก็ยังไม่รู้เลย Chris Evans เดินกลับบ้านไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลย ทิ้งให้ทีมงานกลุ่มนั้นมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อะไรวะนั่นนะ